บทที่ 4 ให้ฉันยืมเงินคุณของซูโอวูจิสว่างขึ้นทันทีแต่ในไม่ช้าเขารู้สึกว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นฉันไม่รู้ว่ามันมีค่ามากสิ่งเล็กๆเช่นนี้อาจมีค่าเป็นทองคำ500แรงจริงช่างน่าสมเพชเสียจริงที่ข้าถูกเจ้าอาณาปานให้ขโมยและขายเป็นเงินเพียง50เสียจังหวะเสียครั้งใหญ่และในขณะที่บทฟันของเขาอีกครั้งเขากล่าวว่าคุณหนามทำให้ฉันเป็นแกะสลักอันดับหนึ่งของโลกฉันไม่ควรพูดถึงมันและลงไปด้วยฟันและเลือดของฉันตอนนี้มีหยกอีกตัวปัจจุบันแต่ฉันจะทำเพื่อให้ได้มาเย่เซียวลดเสียงลงและกล่าวว่าเฮ้เฮ้มันก็แค่เรื่องเงินไม่ใช่เหรอนั่นเธอปัญหาฉันแค่อยากจะถามคุณต้องการหยกไรยี่ไหม แน่นอนช่างเป็นคำถามโง่ๆทำไมฉันถึงไม่ต้องการละก็ เมื่อฉันได้รับมันในที่สุดฉันก็จะเปิดชื่อแกะเพลงหนึ่งในปัญญาเชนมีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าฉันต้องการจะทำเช่นเดียวมากแค่ไหนซูโอวูจิน่าบทฟันแต่ฉันหมดเงินเมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นเช่าของฉันลดลงจาก15คดีเงินต่อเดือนเพียง1ใน4โกรธฉันจะทำอะไรกับเงิน1ใน4ปล้นได้ เจ้าต้องการสแกนชื่อแกะสลักหนึ่งจริงๆแล้วมันง่ายเพียงแต่เจ้ากำลังจะเป็นแกะสลักหนึ่งในจักรวาลอย่างไม่เคยมาก่อน เย่เซียวคิดฮ่าฮ่าฮ่าเขาเสียงดังและกระแทกอย่างงามถ้าคุณต้องการจริงๆฉันจะให้คุณยืมเงินจริงๆซูโอวูจิรู้สึกแปลกใจเช่นเดียวกับหลันรังรังดวงอาทิตย์ขึ้นจากทิศตะวันตก เย่เสี่ยวแนวคนใจกว้างตั้งแต่เมื่อยแน่นอนเย่เซียวท่าทางหน้าด้วยวิธีการคุณกำลังวางแผนอะไรบนโลกนี้ซูโอวูจิมองเขาอย่างสงสัยและคิดคำนวนะบางอย่างในใจว่าทึกนี้เขาคงไม่ได้วางแผนธุรกิจกับฉันจริงใช่ไหม มีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะรักฉันจริงๆคุณมันช่าง เย่เซียวเกียรติด้วยศักดิ์ศรีและเกียรติเขาพูดด้วยความเกลียดชังที่ขมขื่นซูโอวูจิคุณพูดบ้านอะไร ฉันต้องการช่วยคุณเพราะฉันปฏิบัติต่อคุณเหมือนพี่ชายของฉันเองก็เช่นกันใครจะรู้ว่าไอ้สารเลวอย่างคุณจะคืนเงินให้ฉันได้เมื่อเทียบกับคุณ คุณกล้าที่จะสงสัยฉันรายละเอียด ฉันจะปล่อยให้คุณเน่า ลืมไปซะฉันสามารถประหยัดเงินสำหรับเกาฉันไม่สามารถหลันรัง ไปกันเถอะด้วยความโกรธเย่เซียวลุกขึ้นยืนอย่างเต็มใจที่จะจากไปเราไม่มีเพื่อนแบบไอ้ที่ไม่เคยเห็นความกล้าของเราอีกต่อไป หลานรังดีเสมอในการเตะแถวเขาจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปดังนั้นเขายืนขึ้นพร้อมกับร้องว้าวพร้อมกับอย่างร่าเริงว่าแน่นอน เราจะไม่คุยกับทันนี้เพราะเขาไม่อยากเป็นเพื่อนกับเรา ไม่ได้โปรดอย่าพี่เย้ยน้องชายหลานอยู่ด้วยอาได้โปรดพี่น้องที่รักของฉันเร็วที่สุดที่จะดัดซูโอวูจิวิ่งไปข้างหน้าและจับของเย่เซียวไว้แน่นและขอโทษด้วยความลับที่ประจบโป้ฉันพูดผิดเพียงคำเดียวโอ้ได้โปรดเราเป็นพี่น้องกันเหรอ เราเป็นเพื่อนตลอดไปนายจะไม่โกรธฉันจริงๆเหรออามาอยู่ด้วย สจวตเอาน้ำชามาให้เรา ดีงามราชาแห่งชาอิมพีเรียลให้คุณปู่ของฉันด้วยเร็วๆจากนั้นเขาก็นั่งที่เก้าอี้เจ้านายของบ้านด้วยความปลอดภัยในขณะที่เปิดโปงด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรเฮ้เฮ้พี่ชายเย่อหาพี่ชายสุดที่รักของฉันคุณจะให้ฉันยืม เย่เซียวนั่งโดยใช้ข้อเท้าข้างหนึ่งบนอีกข้างหนึ่งฉันจะไปโอ้คุณไม่สามารถเปลี่ยนใจได้สู้อูจีจะคุกเข่าลงเขาจะไม่ยอมแพ้โอกาสที่ยากจะแก้ไขความผิดพลาดของเขาพระเจ้าทรงทราบดีว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเขามีชีวิตที่ลำบากแบบไหนและเขาไม่สามารถหลบหลีกได้เพราะความลำบากของเขาคือครอบครัวของเขาเองพอสมควรเย่เซียวเป่าพู่กันที่ลอยอยู่บนน้ำชาด้วยหน้าไพ่ปอกตั้งแต่ฉันพูดไปแล้วเร็วๆนี้คุณไม่เขียนให้ฉันและให้อะไรเป็นกับฉันด้วยสิ่งนั้นฉันจะให้ทองคำ750กลัวแก่คุณขอให้แจ้งว่าคุณควรจะคืนเงินในสักวันหนึ่งอย่าละเมิดต่อรองอ แน่นอนซูโอวูจิทำความสะอาดใบหน้าที่มีความสุขจากนั้นเขาก็พูดถึงปัญหาและถามด้วยเหตุผลที่ไม่พอใจ แต่ฉันจะให้อะไรคุณเพื่อปฏิเสธคุณทำความเข้าใจมนุษย์ไหม อะไรง่ายๆแค่ให้บางอย่างกับฉันเราเป็นพี่น้องกัน ฉันไม่ต้องการอะไรแพงๆจากคุณเลยใช่ไหมอัลบั้มซูโอวูจิก็รู้สึกโล่งใจมันเป็นวิธีที่ดีจริงดีจริงให้ฉันดูคอร์ดนี้ฉันจะขโมยอะไรดีเขากลอกตาเห็นได้ชัดว่าเขาทะเลาะกันที่จะเป็นขโมยของครอบครัวอีกครั้งพูทอโท เย่เซียวสั่งเขาด้วยความรู้สึกคุณช่วยเร็วๆหน่อยแล้วเลือกคอลเลอไรเชนเหล่านี้ในบ้านหลังนี้ได้ไหมไม่จำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายสูงจะทำอะไรก็ได้ใบรับประกันโดยไม่มีของเย่เซียวในที่สุดซูโอวูจิก็เข้าใจในสัญญาแล้วจะประกันได้ไหมลืมเรื่องการขู่นั่นคือสิ่งที่ฉันหมายถึงเราเป็นพี่น้องกัน เย่เซียวแสดงความใจกว้างและเผยด้วยความเงียบซูโอวูจิมีความสุขเกินกว่าที่จะปิดปากของเขาที่สุดในเขาก็สามารถหลบภายในใจได้เขาอย่างเต็มที่ถ้าอย่างนั้น ถึงทุกชิ้นของคอลเทลอเลไรนี้จะถูกเก็บโดยของฉันและเขาก็รักพวกเขาทั้งหมดมันไม่สำคัญว่าจะหายไปสักหนึ่งหรือสองชิ้นพี่บอกฉันว่าคุณชอบอันไหนฉันจะมอบให้คุณบอลอ เราจะไม่เอาคืนฉันจะจ่ายเงินคืนแน่นอนและคุณสามารถเก็บสิ่งที่คุณเลือกไว้ได้ ซูโอวูจิเป็นคนใจกว้างมากเย่เซียวตอบด้วยความสงสัยด้วยความสงสัย คุณเชื่อว่าคุณคิดว่าฉันเปอะไรฉันแค่ช่วยคุณคิดว่าฉันมีความสุขอุ้มของคุณคุณสามารถให้ฉันเป็นของขวัญที่คุณได้รับเงินเพราะนั่นแสดงถึงความขอบคุณของคุณอาจมีขนาดเล็กแต่ความปรารถนาดีจะถูกหนีไปอย่างไรก็ตามตอนนี้ถ้าฉันเป็นมันจะมองว่าคุณติดสินบนฉัน ติดสะพานกระบี่ซูโอวูจิคิดด้วยปากของเขาที่ไม้กั้นเขาจะพูดเหมือนเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีเกียรติได้พูดฉันทำด้วยความบริสุทธิ์ของคุณเสร็จแล้วอันนี้ ฉันชอบความรู้สึกของการบินสิ่งที่เขาชี้ไปอย่างไม่สนใจคือกามสวรรค์นั่นมันถูกเกินไปใช่ไหมสู้สู้อูจิรู้สึกหวั่นไหวและคิดว่ามัวว่าเสี่ยวจะช่วยฉันจริงๆมีสมบัติมากมายในบ้านและเขาได้เลือกหนึ่งในสิ่งที่ถูกที่สุดช่างเป็นคนดีฉันถึงไม่รู้เอาละเอาละคุณรู้ว่าหัวใจของฉันก็ไม่เพียงพอแล้วเย่เซียวกล่าวอย่างเราเป็นอะไรกัน พ่อควรช่วยกันอย่างไรก็ตามคุณควรเก็บไว้เป็นความลับหมิ่นประมาทมีคนอื่นรู้ว่าฉันให้คุณยืมเงินมากมายและพวกเขาทั้งหมดมาหาฉันมันจะเป็นเรื่องยากสำหรับฉันถ้าฉันต้องเถียงฉันควรจะให้คนนี้หรือคนนั้นยืมเงินคุณสามารถไว้วางใจฉันได้ฉันจะปิดปากให้สนิท ซูโอวูจิสัญญาว่าฉันไม่ใช่คนแบบนั้นฉันทำไมคุณไม่เอามันตอนนี้ซูโอวูจิกลัวว่าเย่เซียวจะเปลี่ยนใจเขาคุ้มกันมือของเขาปัญญาอ่อน เย่เซียวตำหนิเขาด้วยเสียงต่ำคุณคิดเองไม่ได้เหรอ ตอนนี้ถ้าฉันเอามันไปอยู่ใต้สายตาของคนเหล่านี้ในบ้านของคุณเราจะเก็บเป็นความลับได้อย่างไรถูกต้องจากนั้นซูโอวูจิร้องกับเย่เซียวว่าฉันจะเอามันมาให้คุณได้เวลาในวันนั้นมืดมิดความคิดที่ดี เย่เซียวตอบอย่างเต็มเต็งตอนนั้นฉันจะไปที่ตรอกทางใต้ของที่นี่และฉันจะรอคุณพร้อมเงินซูโอวูจิยิ้มเมื่อไม่นานเช่นนี้ฉันควรจะขอบคุณพี่ชายคนนี้พี่ชายที่มันช่วยรักษาชื่อเสียงของฉันในครอบครัวฉันก็จะได้รับเงินจากธุรกิจและจ่ายเงินคืนให้คุณทันทีให้สบายฉันเป็นคนตามคำพูดของฉัน เอาละครับเพื่อนฉันจะให้เงินคุณได้ไหมถ้าไม่ใช่เพราะความไว้วางใจในตัวคุณเย่เซียวและซูโอวูจิจับไหล่กันและกันราวกับว่าพวกเขาเป็นพี่น้องที่สนิทที่สุดข้างพวกเขาด้วยขากรรไกรของเขาบนพื้นหลานรังรังรู้สึกตกตะลึงกับการพัฒนาใหม่หลังจากสรุปรายละเอียดทั้งหมดแล้วซูโอวูจิก็เคารพเย่เซียวและหลานรังรังด้วยความรู้สึกขอบคุณไม่รู้จบในขณะที่พวกเขาจากไปด้วยความใจกว้างเมื่อวันที่มืดมนจงจำไว้นะครับซูโอวูจิตะโกนเย่เซียวและหลานรังรังได้ยินเสียงตะโกนจากซูโอวูจิแม้ว่าพวกเขาจะเดินทางมาค่อนข้างไกล เฮ้ฟังคุณจะให้เงินเขาจริงๆหรือหลานเฝ้าดูเย่เซียวอย่างสงสัยมาเถอะคุณไม่ใช่คนใจดีเหรอ คุณจะเดินจากไปและทรยศผู้ชายคนนั้นคุณกำลังพูดถึงอะไร คุณเป็นคนขี้ขลาดในขณะที่ฉันมีใจอดทน คุณคิดว่าฉันเป็นคนแบบคุณที่ทำลายคำพูดของเขาอยู่เสมอเหรอ เย่เซียวมองไปที่หลานด้วยความเคารพกลับบ้านไปธนบัตร500เหรียญสำหรับฉันต้องการมัน เตือนว่าเขาไม่มีเงินจำกัดที่จะให้ซูโอวูจิเช่าโอ้คุณต้องการไหมแน่นอนว่าฉันจะรออะไร คุณเพิ่งพูดอะไรคุณบอกให้ฉันจ่ายธนบัตรสำหรับทองคำ500ขัดเพื่อที่คุณจะได้เช่ามันไปให้ซูโอ ทำไมฉันต้องขอเหตุผลก่อนหลานระเบิดด้วยความโกรธเขารู้ว่าเย่เซียวพูดอะไรสำหรับฉันจะให้เงินกับเขาเพื่อที่เขาจะได้ทำข้อตกลงที่ดีฉันต้อง เขาคิดว่าเหตุผลคุณไม่เข้าใจได้ถ้าคุณไม่เตือนให้ฉันจะให้ซูโอวูจิชาอะไรไม่ชัดเหรอ เย่เสี่ยวกลอกตาของเขาอย่างไม่ใส่ใจและพูดด้วยคำพูดหลานหรั่งๆถ้าคุณไม่เอามาให้ฉันทำให้ฉันผิดคำพูดก็ไม่เป็นไรฉันจะบอกคุณพ่อของคุณแม่และป้าของคุณว่าคุณต่อสู้กับซูโอวูจิเพื่อความยุติธรรมของสาวในซ่องและวิ่งไปรอบๆตัวเปล่า ถ้านั่นไม่เพียงพอสำหรับคุณฉันสามารถวาดภาพฟิล์มตีเกี่ยวกับคุณอยู่บนกำแพงทุกถอนอนอ ฉันจะทำให้คุณมีชื่อเสียงทั้งเมืองไม่มีใครทั้งโลกจะรู้จักคุณ ฉันจะทำให้ชื่อเสียงของคุณสูงขึ้นไปถึงระดับเดียวกับซูโอวูจิอะไร คุณหลานรังโกรธมากจนจะหมดสติของเขาเปลี่ยนเป็นปกติเนื่องจากความรุนแรงของเขาละครเลือดออกว่าคุณโหดแค่ไหน ที่นั่นเป็นเพียงการรับคนที่มืดมนที่สุดของฉันหยุดเถอะ คุณกล้าพูดถึงชีวิตในวัยเด็กของคุณว่าเป็นผู้ชายอย่างไร ในข้อตกลงนี้จะไม่ทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายใดๆขอถามอีกครั้งว่าจะทำหรือไม่ฉันจะทำมัน ฉันมีทางเลือกอะไรอีกบ้างลานจะร้องไห้ฉันจะเอามาให้คุณ เปิดด้วยฟันและเลือดคำพูดเพ้อฝันถึงคนที่เคยผ่านเรื่องเลวร้ายมา